ตอนนี้ก็มาเดินเที่ยวชมบริเวณ ตึกแฝดตึกปิโตรนัส ในกรุง เค แอล กัวลาลัมเปอร์ เดินดูบรรยากาศนะฮะ นี่มันเป็นด้านหลังนะวันที่เราถ่ายอ๋อด้านหน้าถูกแล้วถูกแล้ว ข้างบนจะเป็นตึกแฝดนะครับ เดี๋ยวลอง ย่อดูโอ้โหถ่ายไม่หมดว่ะมันสูงมากเลย เห็นไหมสูงนะ ต้องเดินไปไกลกว่านี้นะฮะถ้าจะถ่ายรูปต้องเดิน ไปบริเวณนั้นแล้วก็ใช้เลนส์วายถึงจะเก็บหมดไม่งั้นเก็บไม่หมด นะ เราไปลองดู นะ ก็สูงอยู่ดีนะโอ้สูง อันนี้ก็จะเป็นมุม ที่ถ่ายย้อนไป เออมาตรงนี้เห็นชัดนะ ส่วนใหญ่เขาจะมาถ่ายกันตรงนี้นะ เพราะมันเก็บภาพได้หมด ลองดูลองดูลองดู ไอ้มุมนี้มุมนี้มุมนี้ ได้อยู่ ก็เป็นภาพที่ได้จากมุมนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นต่อนะ จะไปมัสยิดสีชมพู เมืองใหม่ปูตาจายาก่อนที่จะขึ้นเครื่องกลับ กรุงเทพนะ มาที่บริเวณมัสยิดสีชมพูตรงปุตราจายา ไม่สำหรับคนไทยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องใส่ชุด
อ้าวทำไมโต๊ะใส่วะ
แบบนี้ แต่ถ้าเป็นผู้ชายถ้าใส่ขาสั้นมาก็ต้องใส่ ชุดคลุมเหมือนกัน
เห็นไหมตัวแปลกก็ต้องใส่
เดี๋ยวรอเขารอคิวถ่ายรูปหมู่อยู่ วันนี้บรรยากาศสบายไม่ร้อน
ไม่ใช่หรอเขาใส่กางเกงขาสั้น
ไปไปถ่ายรูปหมู่กัน นะ สวยมาก อากาศดีครับไม่ร้อนสบายสบาย
ยืนยืนที่ขอบสีแดงๆฮะ
ดูเหล่าเพนกวิน
มาตัวเล็กดูกล้องกล้องมีแปดไอ้กล้องตัวแปด
เหล่าเพนกวินนะ
มาไม่ถ่ายตรงนี้
นี่เพนกวินสูงวัย
เนี่ยถ่ายสูงให้เห็น
เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปชมข้างใน ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ไหม
ไม่มีอะไรหรอ
ไม่รู้ต้องลองเข้าไปดูเนาะลองเข้าไปดู เราเมื่อกี้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ตรงบริเวณ มัสยิดสีชมพู โอ้ข้างในสวยมาก ดู เห็นเห็นน่าสวย มีหลังคามีรูปโดมเลย วิวดี สำหรับพื้นที่ตรงนี้เขาจะมีการกั้นเขตนะครับ ด้านในนี่จะมีเชือกกั้นเนาะ ด้านในเนี่ย จะให้ได้เฉพาะพี่น้องชาวมุสลิม ส่วนพี่น้องศาสนาอื่นก็ ไม่สามารถเข้าไปในบริเวณเขากั้นเชือกได้ เป็นสถานที่ที่แนะนำอยากให้มาเลยนะสวยมาก สวยจริงๆผมไม่เคยเห็นอย่างนี้ สวยใหญ่โต มันเป็นที่ที่สวยมากเลยครับ มันเป็นที่ที่อาจจะให้ให้แนะนำ อะไรก่อนจะกลับสนามบินนะจาก เค แอล เนี่ยมาที่ปุตตาจายาได้มัสยิดสีชมพูเนาะมันเป็นทางผ่าน น่าจะแวะเข้ามาเที่ยวได้ ไม่เสียตังค์ด้วยสำหรับคนไทยนะ อากาศวันนี้ไม่ร้อนแต่ข้างในเย็นสบายแต่ถ้ามาวันที่แดดจัดข้างนอกจะร้อนมาก แนะนำครับ แนะนำเลยแนะนำ อันนี้ก็เป็นผู้แสวงบุญ สูงวัย ได้เวลากลับไปสนามบินแล้ว Thank you very much.
Thank you.
มองไปด้านนอกนะตรงทางเข้า